ไฟนะเว้ยอย่าอย่าหมดไฟนะโดนเจ็บก็จบนะกูขออีกรอบเดียวขอรอบนี้รอบนึงได้ปะเจ็บเพื่อจบอ่ะกูก็ไม่มีตังค์ในตัวแล้วอ่ะตอนเนี้ย กูตอนแรกกูมีสองล้านถ้ากูถ้ากูยังมีตังค์กูให้พวกมึงหมดเลยอยากไปทำบัวแต่ตอนนี้กูไม่ไม่มีแล้วอ่ะ คือถ้าโดนรอบนี้คืออย่าอย่าหมดไฟนะเว้ยกูขอ
ไปกับพี่หลงนะเพื่อน
เอาเท่าที่ไหวแล้วเพื่อนเต็มที่
อย่าอย่าเขาบอกว่าอย่าบัฟนะถ้าบัฟแล้วจบยากอ่ะเขาบอก
ได้ได้เดี๋ยวเล่นเงียบๆเลย
ก็เล่นเงียบๆเลยพี่
ก็ให้มันจบ
ถ้าถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้มากสุดขอเขาแบบถ้านาเขาแบบพูดเรื่องบูมาก็ขอสักกี่บูก็ว่าไปเว้ย แบบภายในคืนเดียวจบได้แม่งพรุ่งนี้เรา เรามันเป็นสไตล์แบบโดนคืนนี้พรุ่งนี้เราก็หายอ่ะ
โอเค
ใครเอาโคเคนอ่ะ
ให้มันจบปัญหาทุกอย่างไปใช่ไหม
มันมันหลายรอบจริงพอเขาพูดคำว่าหลายรอบอ่ะกูจะพูดอะไรได้มันก็พูดอะไรไม่ได้แล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เพราะว่าถ้าถ้าไม่เล่นรอบนี้อีกไม่นานมันก็ต้องเล่นอีกใช่ปะ
ไม่เจอว่ะ
ใช่ถ้าไม่จบรอบนี้รอบหน้าก็โดนอีก
ไอ้นุ
มันมีทั้งไอยูตาทั้งทั้งเรื่องไอยูตาทั้งเรื่อง
ขวัญใจเลยครับ
เรื่องกูเรื่องอะไรอีกอะเรื่อง
พี่ขวัญใจเลยครับ
ปัญหาสะสมแหละมันจบ
เรื่องเรื่องเรื่องขโมยรถเรื่องอะไรอีกไอ้เหี้ยแล้วก็เรื่อง
พี่ขวัญใจสวัสดีครับ
เรื่องตอนนั้นอะไอ้เรื่องอะไรวะที่เราไปคุยกับเขาอะ
ไม่ปกติละอะไรนะ
เรียกผมบอสแซมครับ บินทอมเฟล
สวัสดีครับบอส
ได้ได้
ได้ครับ
เม่นครับ
อย่าหมดไฟนะขอนะพวกมึงแบบว่ากำลังแบบ ไอ้เหี้ยกำลังจะได้ลูปร้านกำลังจะแบบกำลังจะดันปืนกันเลยอะ กดคีย์เราได้มาสิบกระดอกเว้ยวันนี้ไอ้เหี้ยขนาดแค่ลูปเดียวนะเว้ย
ไม่พี่ก็รู้อยู่ใช่ป่ะพี่โจหลายรอบแล้ว
มันจบทุกแผลได้
ขอโทษแต่พี่ไปตีเลยเว้ย
เออ
ผมผม
ขอโทษเว้ยไอ้เหี้ยทุกคน
มีแต่ได้เคลียร์มันจะได้
เอาใหม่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 
อะไรจะบอกเออล้มได้ก็ลุกได้
เฮ้ยถือว่าเป็นว่าเป็นเกียรติสำหรับเรา
เออ
เสียเสียอะไรไหม
มีอะไรจะบอก
โอเคสรุปสรุปสกอยกูเงียบเลยกูไม่พูดอะไรเลยนะ
คนน่ารัก
ครับพี่เขาเขาเขาบอกว่า
ไม่เป็นไรเว้ย
แต่ส่วนเรา
ไม่พี่ถ้าถ้าสมมติว่าพี่เปาขออ่ะมันก็เหมือนแบบเอาผู้ใหญ่มาอ้างอ่ะพี่พี่ไม่ต้องไม่ต้องอะไรก็ได้พี่
พี่เลือกที่จะ
ยอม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 เจ็บขอขอเลย
โอเค
มันหลายแผลจริงเขาเขาพูดคำว่าหลายแผลเขาทำอะไรไม่ได้หรอก
โอเคโอเคงั้นพี่เงียบนะโอเค
ยังไงก็พี่ขอโทษด้วยกัน
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร
ได้ได้ได้
ไม่ไม่มันมันพี่พี่ฟังนะมันเป็นแค่แบบปัญหาแค่แค่เรื่องแบบว่า
ว่าไงเลี้ยงจ้า
ของพี่มัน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 ไม่ใช่ทั้งหมดเลยพี่มันแค่แบบ
ไอ้นุ้งอย่าโชว์คออ่อนให้เขา
นิดเดียวอ่ะนิดเดียวแล้วมันมาแบบมันมันมันแบบ มันมาโป๊ะตรงเนี้ยพอดีอ่ะมันมาแตกตรงนี้พอดีพี่แต่จริงๆอ่ะปัญหามันมันมีมานานแล้วเราเขาอ่ะเราอ่ะ
ได้ได้ได้
กูไปส่งเพชรตั้งหนึ่งมา
พี่โอเลี้ยงเมื่อกี้โอเลี้ยงมันอะไรมัน
เดี๋ยวหมดไฟนะเว้ย
ไม่ได้ยินเขาก็ซิบ
หนึ่งสี่สามสี่ขนาดรถแต่ยังมีสี่ล้อแต่หอยจ้อ
หนึ่งสี่สามสี่
จับมือกันแน่นๆเว้ยโดนไปก็
ทำไมต้องซื้อแค่
พี่โอเลี้ยงไอ้หอยจ้อนี่ยังไม่จบอีกเหรอ
เตรียมของไหมสกอต
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจกครับรอแป๊บนึง เดี๋ยวแจกเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแป๊บนึงรอรอนาเขาบอกจะคุย รอฟังนาคุยกัน ขอโทษด้วยทุกคนเอาใหม่
บอกเขาให้เข้าใจด้วยนะว่าแบบเราเพิ่งตีบ้านมาแล้วของไม่มีอ่ะเดี๋ยวเขาคิดว่าแบบเราไม่ออก
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว
โอเคครับพี่
พี่ไม่อยากพูดครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเสียเสียเหลี่ยมกัน
ได้ยินได้ยิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมู
โอเค
พี่ขอโทษไปหมูไอ้เชี่ยมันเจ็บเพื่อจบเว้ย
หมูเต้อยู่ดีๆเหรอ
ล้มไปพร้อมพี่แล้วก็ลุกพร้อมพี่โอเคปะพี่ขอโทษนะเว้ยทุกคน ใครไม่มีบูแดงบอกกูเลย
ไอ้แป้นกระโดดหน่อยดิ
ผม
ใครไม่มีบูแดงเก็บเก็บเลยก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องเอาวุธมาเล่นก็ได้เว้ย
ส่งรูปมา
พี่มีเหรียญแพทสามเหรียญอ่ะใครจะเอา
เฮ้ยกูมีอีกสองใครไม่มีบูแดงนะ
ผมผม
ห้าเลย
เบลผมมีหนึ่งครับ
เออเดี๋ยวพี่เอาให้เดี๋ยวพี่เอาให้เดี๋ยวพี่เอาให้รอก่อน
ผมก็มีหนึ่งพี่แต่ผมขาดเงินแค่ ผมมีเหรียญแพทอยู่สิบอ่ะขาดเงินแค่สองแสนพี่
ผมได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวไหว
ผมมีเงินผมเงินผมมีเงินตี
มีเหรียญแพทอยู่ยี่สิบเหรียญอ่ะ
DOOWHITE เสร็จยังอ่ะ
เงียบรอคุยรอคุยเงียบ
ไม่ถามข้างในให้ครับ
ครับ
เหงามากก็เลยกลับมากันแล้ว
ไมจีถูกเสมอเว้ย
พี่เฉียนบอกสักครู่นะครับนะแป๊บนึงนะ
ไม่ต้องโทษตัวเอง
เออกูขอเลยนะทุกคนอ่ะไม่ต้องไปโทษตัวเองนะไม่ต้องโทษพี่ตะเก็ตไม่ต้องโทษไอ้ตอสไม่ต้องโทษโทษไอ้ยูตะเว้ยไม่ต้องโทษใครหรอกเฮียเจ็บก็เจ็บด้วยกันนะเฮียกลัวเฮียอะไรวะโดนเข้าตู้ก็เข้าด้วยกันดิก็เหมือนแบบเราก็ไปเฮฮากันในตู้ก็สวตามภาษาเราอ่ะ
ชิวๆไอ้เหี้ย
เออชิวๆไปดิกลัวอะไรอ่ะ
เราผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วเว้ย
ไม่ต้องกลัวกู
แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
อยู่แล้วแค่นั้นแหละ
เจ็บเพื่อจบแค่นั้นแหละเหมือนตอน
ไอ้ชิวอะมันไม่ได้
เอ็น ที อาร์ เจ็บเพื่อจบ
มันไม่ได้ชิวทุกคนไงไอ้ที่บอกว่าชิวอะ
เรื่องบัม
มันชิวทุกคนก็คงดีดิพี่
อืมพี่รู้ว่าบางคนมันก็ไม่ชิว
ขอยัง
แล้วจะให้ทำไงอะน้อง
ขอขอขออย่างเดียว ไม่อยากให้ไม่อยากให้ไปไหนกันเว้ย
ก็ต้องโดนอยู่แล้วให้มันจบตรงนี้เถอะ
ไม่แล้วแล้วแล้วจะทำไงสายฟ้ามันก็ต้องยอมปะรอบเนี้ยมันก็ต้องโดนไง
ก็ต้องยอมใช่ มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
มันทำอะไรไม่ได้เฮียก็เขาจะเอาอ่ะ ขนาดแค่เรื่องเรื่องเรื่องแบบไปกดตังค์อ่ะมันมันแบบประเด็นมันเล็กน้อยอ่ะแต่เขาก็แบบ
ไหนเนี่ย
เอาเรื่องเนี้ยมามามาแบบมามาพูดแล้วก็แบบเรื่องเก่าด้วยอ่ะมัน
อย่าซีเรียส
มันก็คือ คือเขาจะเอาอ่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
กูหุงข้าวรอแล้วปลากระป๋องกูก็พร้อม
เออแค่นั้นแหละลุงพร้อมกูว่าพร้อมแล้วว่ะมาว่ะอย่าโดนก็โดนเว้ย
แต่ไหนๆพี่ ถ้าเกิดมันจะโดนแล้วอะก็อยากได้สักสองสามเหรียญอะ
โอ้โหยาก
โอ้ยเฮีย
ยาก
พูดเหมือนง่าย
มึงพูดเหมือนง่ายอ่ะ
นอนยาวสี่สิบห้านาที
เอ็น ที อาร์ ยังไม่ได้เลย
มึงฟังกูหุงข้าวมี
กูนึกภาพฟิว
ข้าว
เอ็น ที อาร์ ออกเลยไอ้เหี้ยที่โดนยันเจ็ดแปดโมงเช้าอ่ะจนจบอ่ะคาตีน
ต้องลองพี่เชื่อผม
ฮัลโหลน้องเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
มีข้าวหุงข้าวเว้ยเชื่อกู
เออ
นะทุกคนเราจะได้พักผ่อนแล้วพักผ่อนสี่สิบห้านาที
ไปตีห้าดิว่ายาวอะ
จัดเลยอ่ะ
ก็สิหลังจากสี่สิบห้าก็มีต่อไง
อะไรบุกเยอะ
บัตร บัตรเดิมเขายังไม่นิ่มครับ
เดี๋ยวกูจัดให้
บัตรบัตรเดิมเขายังไม่คืนมา
เอ้ยDOOWHITEอะใครยังไม่คืนบัตร
เช็คหน่อย
ซื้อป๊อปคอร์นรอ
โอเคครบแล้วใช่ป่ะโอเคโอเคครบแล้วครับ
จบเรื่องหนึ่ง
ครบแล้วครับครับ
ขอโทษครับ
เสร็จยังอ่ะพวกมึงอ่ะ
บังมันติด
เฮ้ยพวกมึงเสร็จยังอ่ะ
สกอตนะพี่เปาพูดนะ
สเก็ตบอร์ด
พี่เปาเงียบนะ
ไม่ได้ใช่ปะ
เดี๋ยว
ได้ลุงไม่ได้สเก็ตบอร์ดกับวิทยุอะ
เดี๋ยวเรื่องนี้
จะพูดเลยครับ
ก็อ่าสกอต
ครับ
ตอนนี้ใครเป็น head อยู่อ่ะ
ก็มีผมกับลุงแล้วก็สายฟ้าก็ช่วยกันนะครับ
อ่าเราก่อเรื่องไว้เราพร้อมรับผิดชอบไหม
ก็ พอมาพอมันถ้าถ้าพี่เขามันบอกว่าหลายรอบแล้ว ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ แต่ว่าใจผมไม่อยากจะตีครับ แบบไม่อยากจะตีเลย
คือเขาก็บอกว่าเขาปล่อยมาผ่านมาหลายรอบแล้ว เรายอมรับใช่ไหมว่ามันมันหลายรอบแล้วจริง
ยอมรับครับไม่มีอะไรจะเถียงครับพี่ไม่มีอะไรเถียงเลยครับนะ
ๆก็ เตรียมไม่ได้ก็ทำให้มันเต็มที่ หน้าที่ผมก็คือเตรียมของไปฟื้นฟูพวกคุณแล้วกัน
ครับนะ ได้ครับ
โอเคนะดูไว้
ไม่มีปัญหาตามตามที่สภาเห็นสมควรครับ
ครับ ถ้าเสร็จแล้วก็เตรียมตัวได้เลยครับผม มีอะไรจะคุยกันอีกไหมครับเนี่ย
อันนี้เราจะ
ไม่มีครับผมไม่มีครับเท่านี้ครับ
โอเค งั้นเชิญเลยครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับนะครับผมครับ
นะครับขอใช้บัตรเดอะโดมหน่อยครับ
เอาเลย
ลุงไปฝากวัดคอยด้วย
มันจะง่ายจังวะเฮีย
สเก็ตบอร์ดกู
มีอะไรปะคะ
กูงงมาก
เป็นห่วงเรื่องสเก็ตบอร์ดเนี่ยแหละ
มายืนมองหน้ามีอะไรปะคะ
ไป เอาสบายมา
อ่าเดี๋ยวรอลุงครับ
มีใครอยู่ ยาวบ้างก็ตามเก็บรวบรวมข้อมูล ว่าอะไรเสียหายไปก็เตรียมตัว
พี่ต้องถามดิ มองหน้า
มะลิ
อ้าวแป๊บนึงเสียงเข้าอีกเกมหนึ่ง
สามสี่หก
ใครมีใครมีเกินหนึ่งเอาที่เอารวมที่ลุงใครมีไอ้วัดคอยเกินหนึ่งเอารวมที่ลุง
สามสี่หกสามสี่หกครับ
สามสิบเอ็ดเหรียญเนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยไปเก็บเหรียญค่อยไปเก็บตังค์
เอ่อสภาครับใช้บัตรเดอะโดมครับเอ่อหนึ่งเหรียญใช่ไหม
กระเป๋าอะไรครับ
หนึ่งเหรียญใช่ไหมครับ
อ่าไม่ต้องครับ คือเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะฝากไว้คอยใช่ไหม เดี๋ยวสภาจะหักจากที่เราฝากเลย โอเคกระเป๋าอะไรครับ
หนึ่งสามเก้าสามครับ ก็พี่มีอยู่ร้อยตัวนะเอาออกมาเล่นไหม
ไม่เป็นไรครับพี่พี่เก็บของพี่ไว้เลยของใช้ของผม
ไม่ไม่
ให้มันหมดไปเลย
ของแก๊งของแก๊ง
ไม่ไม่ไม่ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับเผื่อ ตรงนี้มันผ่านไปได้ มันจะไม่มีของเอาพี่ มันจะไม่มีของงัดร้านเอา <coughs> เอาของผมให้มันหมดไปเลย
เดี๋ยว เฮ้ยไปทวงบัตรจากเปรมให้หน่อยเปรมยังไม่คืนบัตรพี่เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องได้แล้วได้แล้วขอโทษขอโทษ
นะเนาะว่าสกอร์เท่าไหร่
งงอยู่ครับแป๊บหนึ่งแชทพี่เปาตั้งสติตั้งสติแป๊บ
มึงดูของที่สูญเสียไอ้ดูจากไอ้เนี่ยแหละ ดูการอุ้มเนี่ยแหละ
กูขอตั้งสตินิดนึง
แค่ไหนแค่ไหนเดี๋ยวบอกลืมอย่าลืมสูญสเก็ตบอร์ดอย่าลืมนับเป็นสูญเสียด้วยนะครับ ห้าหมื่นเลย
ลุงนี่สมชื่อจริงๆนะลุงซุนเนี่ย
กูไปพารถก่อน
สเก็ตบอร์ดอ่ะสเก็ตบอร์ดจะหาย ไปดิไปพารถดิปะ
เขาไม่ไปเที่ยวสงกรานต์กันเหรอ
เอ้า
ไปดิปะ
เอออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป บอกตำรวจอย่าเพิ่งไปด้วยสงกรานต์น่ะ
ไปไปไหนก่อน
ตำรวจมันไปสงกรานต์หรือเปล่าวะร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเนี่ยตำรวจไปสงกรานต์น่ะ
พี่ไฮ คิดภาษีหน่อยสองหนึ่งสองหก
ก๊อตก๊อต พี่มีเหรียญแพทอยู่ยี่สิบเหรียญอะยี่สิบห้าเหรียญ
พี่แบ่งให้ให้เบลสักสองสักสิบเหรียญได้ไหมพี่ให้มันทำสักสองใบอ่ะ
นี่พี่มีสามเหรียญน่ะ
ได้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 เอ้ยไอเบลไอเบลใครใครไม่มีใครไม่มีบูแดงใครไม่มีบูแดงนะ
ผม
ผม
ผมมีเหรียญผมมีเหรียญแพทอยู่ยี่สิบเหรียญอะ
เอาว่าไง
พี่ก๊อตพี่ก๊อต
เออ
คนที่มีบูแดงแค่ใบเดียวผมผมว่าให้น้องมันเก็บอาวุธเถอะ
ใช่พี่ผมก็
มันมันเสี่ยง
รู้เหมือนกันอ่ะ
เสี่ยง
มีใบเดียวแต่ผมตีได้ไงผม
ผมมีใบเดียวผมมีใบเดียว
หลายคนอ่ะเป็นสิบอ่ะ
อ่ะ
แต่มัน
แต่ถ้าเราตกลงว่าจะไม่อาวุธหายผมก็เล่นได้นะพี่
มันไม่มีข้อตกลงนั้น มันไม่ได้เขาไม่ได้ตกลงฮัลโหลฮัลโหลครับ
ลองลองคุยได้ไหมพี่บอกกำกับบูแดง
ไม่ได้ตกลงก็แปลว่าใส่
เออกำกับบูแดงได้ไหมอะไรเงี้ย
เราบอกเอาสุดด้วย
ไม่ มันก็นั่นแหละ ถ้าทำกันลงก็ทำกันเลย
มึงจำไว้นะเขาบอกเอาสุด
กูไว้อุ้ม
ไม่เขาเล่นเขาเขาเขาบอกเล่นสุดนี่ก็
ขอขอ
แต่ถ้าไม่ไหวอ่ะถ้าถ้าเขาบอกว่าบอกว่าถ้าไม่ไหวก็บอกสภาได้เลย
สามสี่หกครับสามสี่หก
พี่กลัวว่าเก็บแล้ว
พี่ว่าเราไม่ไหวของเราคือสักกี่
ก็ยิ่งเก็บยิ่งโดนหนักปะกูไม่รู้นะ
ใช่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 ยิ่งเก็บ
ที่เคยที่เคย
เคยแล้ว
ไม่เก็บแค่บางคนไงพี่คนที่มันไม่น้องที่มันไม่มีบูแดง
คนที่ไม่
ไม่แต่วันเนี้ยพี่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 เพิ่งประชุมไปว่าเขาบอกเขาเขาอันนี้
บูแดงเลยอะ
อันนี้เพิ่งประชุมไปนะเพราะวันเนี้ยเขาดูไว้อะเขาเสนอแก๊งเราว่า ว่าอืม อยากให้แบบดันแก๊งเรา แต่ว่ามันเป็นเรื่องโครงการอาวุธชิ้นแรกไงแต่เรามีครบทุกคนแล้วเขาก็รู้นะว่าเรามีอาวุธอะ อืม
อ่าสกอตคิดว่าไงถ้าในกรณีมีใบเดียวเนี่ย
แล้วเขาจะย้ำหรือเปล่า
ผมไม่ได้ซีเรียสนะถ้าถ้าบูหายแล้วจะเอาออกมาเล่น
ตู้มาเอาที่สภา
คือผมอยากอยากเป็นส่วนรวมไงเพราะว่าแก๊งช่วยดันให้ผมอ่ะ
อ๋อครับผมครับ
ก็ไม่ได้ซีเรียสเหมือนกันพี่อาวุธหายอ่ะ
อืม
เอาจริงอะ
ไอ้สกอตแล้ว
คุยกับแก๊งก่อนว่าจะให้ออกมาเล่น
ไอ้ บูแดงเขา limit เท่าไหร่วะหรือเขาไม่มี limit เลย
แต่ก็
ก็เขาบอกว่าถ้าถ้าถ้าไม่ไหวบอกได้เลยครับเขาบอกอะ
ครับ
โอ้โห
บอกกับสภาถ้าถ้าเสียไม่ได้ไม่ไหวบอกได้เลย
โอเค
ก็คือเล่นจนจนไม่มีอ่ะก็คือมันไม่มีมันก็ไม่ไหวแล้วปะของอ่ะ
ตามนั้นแหละ
ใช่พี่คือเราก็หมดกับเฟสบ้านไปเยอะนะเว้ย
สมมติว่าสมมติว่าเราหายบูแดงหนึ่งแล้วแล้วเราไม่สามารถที่ไปทำต่อได้เงี้ยแล้วก็ขอเขาเก็บได้ถูกไหม
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นกร
เพราะว่าเรา บอกว่า
ถ้าเป็นกรณีนี้สภาเขาไม่อยากให้หายอยู่แล้ว
เออ
โอเคครับ
ตามนั้นแหละ
ถ้ามีใบเดียวอ่ะถ้าไม่มีใบเดียวก็ก็ก็สมควรจะเก็บไป
โอเคครับผม
พี่ขอคุย
ครับครับว่าไงว่าไงพี่พูดมาเลยพูดมาเลยพูดมาเลยพี่
ผมขอใช้ตู้หน่อยได้ไหมครับ
กระเป๋า
พูดมาเลยพี่
กระเป๋าแปดสองหนึ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอเก็บของก่อน
กูไม่รู้กูไม่รู้พี่กูไม่รู้
พี่เราเล่นเงียบในพี่เราเล่นเงียบ
ค่ะ
ใช่ครับเราต้องเล่นเงียบ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอคุยกันนะแป๊บนึงขอคุยกันนะแป๊บนึงเดี๋ยวมา
คืนบัตรกระเป๋าสองศูนย์สามครับ
ขอใช้ตู้ด้วยครับ
ใช้ตู้ไหนครับ
ใช้ตู้เลขอะไรครับ
หกแปดหกครับ
ผมขอ มันมันมันหลายแผลแล้วครับนะ ถ้าผมไปโดนครั้งนี้ครั้งหน้าผมก็โดนอยู่ดีอะเขาพูดครั้งนี้หลายรอบแล้วพี่เฉินอะว่าว่าผมหลายรอบแล้วอะ
อ่า
ผมยอมยอมโดนดีกว่าครับนะ ถ้าอย่างนั้นอะถูกไหมผมเลือกถูกไหมอะ
อืมอืมอืมถูกถูก
ผมไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องเรื่องแบบนี้เลย
ไม่น่าจะเหลือแล้วนะดูจากทรงอ่ะ
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือ
ไม่เหลือครับนะ ผมเล่นเฟส
ก็สองพันตัว
บ้านก็หมดแล้วครับ
กับเพ
ผมยังไม่ได้ฟูฟื้นฟูเลยครับนะ
นประมาณ เพนประมาณสามพันขวดอะเกาะสองพันหมดแล้วครับมันไป
ไม่มีแล้ว
มันไปหนักตรงวันวันแรกอะครับนะ แบบผมแจกไป
ที่มันวับวับอ่ะ
ผมใช่ผมไปแจกคนละแบบห้าสิบตัวแบบห้าสามสิบห้าสิบอะแล้วมันปั๊มเกาะกันแล้วมันแบบเกาะมันเด้งแบบปั๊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 บขึ้นมาทีแบบ
ผมแข่งสามไฟต์นะหมาไอ้นะป้าไอ้นะ
กว่าตัว
น้านะ
นะนะ
อืมนะ
แต่วันแรกอะคือมันตอนที่เซิร์ฟมันมีปัญหาครับ มันหมดวันนั้นก็พันพันตัวแล้วอะพันประมาณพันสอง
ที่เจอมิดไม้แล้วหน่วงจะจัดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่วันนั้นอะโดนไปประมาณพันสองอะผมแจกไปคนละสามสิบสี่สิบสามสิบสี่สิบ
มีครับมีครับ
เงินสดไม่เหลือแล้วใช่ไหม
ไม่เหลือแล้วครับมีแค่เงินรางวัล
ไม่เหลือ
หนึ่งหนึ่งสอง
ที่ ที่ลุงได้มาจาก
สแต็งเมื่อกี้ใครจะเข้าอ่ะ
แข่งครับ
เพิ่งจ่ายเพิ่งจ่ายค่าลงชุดผิดเวลาไปด้วยครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าสมมติฝั่งตรงข้ามโอเค
ล้านห้า
อะเราจะกู้สภาก่อนก็ได้แล้วไปถามเขาดูสิว่าเขาโอเคไหม
กระเป๋า
กี่จานคะ
สามหนึ่งห้า
ยังไม่กู้หรอครับเนาะรถสกอตเนาะตัดสินใจ
มันนะครับ มันกู้ไปมัน
ใช่
มันก็หาซื้อของไม่ได้อยู่ดีอะครับนะ
อืมมันเซ็ตไม่ทันแล้วอะ
ตอนนี้อ่ะ เราลองไปถามเขาก่อนว่าถ้าเกิดว่าสมมติเราจะยืมทรัพยากรไปบวกก่อนอะไรเงี้ยเขาอนุญาตไหมมันก็ต้องดูฝั่งตรงข้ามเขาด้วยว่าเขายอมไหมถ้าเกิดสมมติเราขาดบูแดง เราก็มีสต็อกของไว้ทำบูแดงอยู่แล้ว
นะนะครับถ้าอย่างนั้นผมขอแค่บูแดงได้ไหมครับ
แล้วอ่ะอย่างนี้เราลองเราลองไปถามก่อน
ไม่อยากให้น้อง ผมไม่อยากให้น้องแบบอาวุธหาย
อาวุธหาย
บางคนมิยังไม่มีบูเลยครับ
คือไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าไปไปถามเขาก่อนว่า
งั้นเดี๋ยวผมโทรถามพี่เฉินเลยนะครับนะ
อ่าฮะถ้าเขาโอเคเราก็เราไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
บอกลุยแค่บูแดงได้ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
บอกว่าไปเอาอาวุธหายได้ไหม
โถอยู่ไหนลูก โถไป
หรือว่าไง
เปลี่ยนเกาะหรือยังอ่ะ
ไม่ผมจะถามพี่เฉินนะครับ
บูแดงนี่เราให้เขาจะเหรียญ
จะพักคิดไม่ได้เลย
แปดร้อยครับ
ใช่ใช่
ใครหน้าที่ไฟเร็วๆก็เปลี่ยนเกาะชมพูเลย
อาจจะไปฟาร์มไม้เก็บตู้ มาไม่พัก
อืมเหมือนกันนะกะว่าแบบเออหลังเที่ยงคืน
อ่าพี่เฉินบอกว่าได้นะถ้าบูแดงบูแดงถามเขาแล้ว
แพนไปแล้ว
คือนะครับผมไม่อยากให้น้องมันอาวุธหายอ่ะ
ครับผม
คือของผมหมดได้หมดตัวได้ แต่ว่าอาวุธน้องผมไม่อยากให้หายจริงๆครับ
เราไปเช็คมาเลยว่าเราต้องใช้เท่าไหร่ จะได้เตรียมของเลย
แบบเหลือเวลาอีกไม่เยอะก่อนแบบ จะได้ทำสะสมไปเลย
ไอ้วุฒิเช็คของทำบูดิ
แดงใช่ไหม
สำรับเช็คไว้เลย
เอ่อกี่ใบครับจำนวนกี่ใบ
เช็คไว้ก่อนว่าเราเอ้ยอะไรวะน่ะ
เราทำได้เยอะครับ หลายร้อยใบเลยครับ
นั่นแหละเดี๋ยวรอเขาบอกแล้วกันว่าเขาจะทำกี่ใบ
ใบละสองแสนถูกปะ
อืม
มัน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 คือเรายืมใบสองใบมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอแค่สองสามแสนสี่แสนละมันก็ไม่ได้หนักนะเว้ยคือกูคือกูไม่อยากให้มึงมึงแบบอ่ะเดี๋ยวกูกูใช้เองให้ด้วยอะถ้าใครถ้าใครแบบว่า เกรงใจเรื่องยืมบูแดงอ่ะเดี๋ยวกูใช้ให้เอากูเดี๋ยวกูใช้สบาย
ยืมไปเลยมึงจะคิดหนักอะไรวะเนี่ย
มันเพิ่มกันไปคนละหนึ่งใบอ่ะ คนที่มันมีแค่ใบเดียว
มึงรู้ปะ
ไม่มี
นี่นี่มึงมึงมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มานี่มานี่มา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 สมตรงนี้สมตรงนี้
คิดหนักอะไรวะ ก็จะยืมบูแดงไปเลย
ได้หมดพี่
ไอ้เหี้ยบูแดงมึงรู้ป่ะบูแดงไปใบละใบละสองแสนคนดูลำกูบอกกู้ทำไม แบบพิมพ์จุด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 มาเต็มอ่ะกูงงไอ้เหี้ยคือแม่งแม่งแม่งยอมให้อาวุธหาย บอกกูว่าอย่าเก็บนะพี่ถ้าเก็บโดนหนัก แต่ว่ามันบอกว่าห้ามยืมบูแดงคือปล่อยอาวุธหาย
ไอ้เหี้ย
โคตรปัญญาอ่อนไหนเหี้ยไปแม่งไปบูแดงไปละสองแสนกูใช้ให้เองยังได้อ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรแต่ว่าถูกแล้วถูกแล้วทำตามตาม
แต่ว่าทำไมเสียงไมค์ดังมากเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยโมโหไงรออะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เอางี้เอางี้พี่ก๊อฟแยกเลยใครที่มีใบเดียวกับไม่มีอ่ะให้เดินแยกออกไปก่อน จะได้ดูว่า
ใคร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 มีคนละใบใครมีคนละใบหรือไม่มีเลยไปตรงปิ้งใครมีคนละใบใครมีใบเดียวกับไม่มีเลยไปคงไปตรงปิ้ง
เดียว
ล้านด้วยเนี่ย
โอ้โห
มีล้านนะผมพูดเลยมีสองล้านนะ
ไม่เป็นไรเราเราบูทเงินคืนได้
อ่ะ
เออแต่ช่วยกันมันแป๊บเดียวอยู่แล้วเงิน
มันช่วยกันแป๊บเดียว ส่งวันหนึ่งก็ล้านหนึ่งแล้วพวกเราอ่ะ
ไมจีครับพี่ไม่มีทิ้ง
หนึ่งสองสามสี่ใครอ่ะเอางี้ใครไม่มี
สิบสอง
ใครไม่มีสัก ไม่มีสักใบเลยไปซ้าย ไปซ้ายซ้ายตรงเนี้ยตรงที่พี่ยืนอ่ะ
ลืมล่
มีอยู่สองใบไม่เป็นไร
หมดกันกูอุตส่าห์ดีดมา
พัฒนาแก๊งไม่ได้พัฒนาตัวเองเลย
เอางี้รอบแรกฟังกูนะ รอบแรกเราเราเรากู้ไปก่อนสี่ใบ เอาเอาเอาสี่เอา
คนละเหรอ
ไม่ไม่ไม่เนี่ยเอาแค่สี่คนนี้ก่อนไหน
อ๋อ
แล้วไอไอที่ไอที่ที่มีที่มีคนละใบอ่ะที่ที่เรามีคนละใบอ่ะ ก็ถ้าไม่ไหวจริงอ่ะบอกเก็บเก็บเก็บไปก่อนแป๊บนึงเก็บไปก่อนแป๊บนึงเราค่อย
พลังกูต้องหมด
มันกู้ได้ตลอดอยู่แล้วนี่
พลังกูหมดตอนปลายทุกทีเลย รอบมาชั่วโมงแรกนี่รอบจัด
ไม่ไม่กู้มาทีเดียวเลยอะก็เผื่อแบบว่าโดนตีไปแล้วมันไม่มีคนคุยนะ
งั้นงั้นกู้ทีเดียวทีเดียวเลยไหมอ่ะจะเอาไงพี่
เลยก็ได้สกอต
เนี่ยเอ่อมีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่
กู้ทีเดียวไปเลยน้อง
สิบสิบห้าใบประมาณ
สิบห้าใบโอเค
อืม
เอางี้ถ้าถ้าเราจ่ายไม่ทันมึงไม่ต้องห่วงเรื่องหนี้อ่ะกูกูรับจบเองเดี๋ยวกูขายรถแค่นั้น
ต้องช่วยกัน
หนึ่งสองสามสี่
พี่มันคือแก๊งเลยพี่ไม่ใช่หน้าที่ของใครสักคนพี่
สองสิบสองสิบสองใบนะสิบสองใบนะตอนเนี้ยสิบสองใบแล้วก็กูอยากให้มึงสิบสองสิบสามสิบสี่
มันไม่ใช่ความผิดของมึงเว้ย
สิบหกสิบหกสิบหก
ไม่งอ
สิบหกใบ
สิบหกคูณคูณคูณสองเท่าไหร่วะสิบหกคูณสองอะ
สามสอง
สามสิบสอง
สามสิบสองสามสิบสองล้านชิวไอ้เหี้ย
ล้านสองพี่
มึงฟังกูชิวสามสามสามสิบสองล้านอะส่ง
สามล้านสอง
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 สามสองล้าน
โทษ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 เย็นลนละสามสามล้านสองก็
สามวัน
สามวันสามวันสามวัน
ไหวไหวไหวชิว
เต็มที่
เล่นไปก่อนนะพี่
อืมเล่นตามเกมไปก่อนไม่เป็นไรหรอก
กูบอกเลย
เราเราเล่นถึงกี่โมง
วันละไฟ
วันละ
สเก็ตสเก็ตสเก็ตบอร์ดจะหาย
ใจเย็นๆครับลุงใจเย็นๆครับ
ดูไว้เขาน่าจะเล่นยี่สิบสี่อ่ะพี่เกตพี่
ลุงก็ไปฝากคนอื่นไว้ดิ
เล่น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากใช้โดโดมอ่ะแป๊บนึงนะอยากเก็บบัตรไม้
แต่แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ผมอาจจะนอนเร็วนะครับเอ้ยไม่ได้นอนแล้วอาจจะอาจจะไป
ไม้พัน ปี
อย่าสั่งพี่เปาให้เติมกาชาช่วยแก๊งได้ไหมน้องปูบี้ถ้ากูทำเดี๋ยวกู
นัดกันก็ได้นัดกันก็ได้
เพนบ้างครับผมผมขอเพนเพิ่มหน่อย
เป่าอะไรครับ
เปาขนาดนั้นเลย
เป่าห้าสี่สองพี่
มึงคิดว่ากูไม่ช่วยเหรอกูช่วยอยู่แล้วเฮีย
อย่า อย่าบัฟนะ
แต่อย่าสั่งเลย
สลบแล้วก็พูดไม่ได้นะ
เด็ดขาดเลยนะเด็ดขาดเลยนะ
เอ อี ดี ผมมีสองอันนะแบ่งคนละอัน
พี่พี่บอสผมขอพี่บอสผมขอ
เรียกอะไร
ผมชุบได้หกแปดหกพี่
กูมีอยู่สามอันอ่ะ เอ ดี อ่ะ
เอ ดี
แบ่งคนละหนึ่งเลยแบ่งคนละหนึ่งเลย
มามาใครไม่มีเลย
หกแปดหกพี่
ว่าไงน้อง
พี่ทีพี่ทีพี่
ถือว่าเป็นการต้อนรับพี่ต๊อดกับพี่จิมกลับมา
ยังไงก็โดนจบอยู่ดี
ได้ได้กูโอเคอยู่แล้วกูไม่มีอะไร
ใครไม่มี
ไม่ตั้งสติเฉย
ใคร
ไม่มี เอ ดี ใครไม่มี
ใครมี เอ อี ดี เยอะๆแบ่งกันนะเว้ยยังไงมึงก็โดนจกนะ
เฮ้ยใครเอากล่อง
ไม่พกพกพกคนละหนึ่งคนละสองพอแล้วเอดีอ่ะพกพก
เอดีสองพอแล้ว
คนละหนึ่งคนละสองพอแล้วกูขออย่าเอาไปอย่าเอาไปเล่นเยอะ
กระเป๋าอะไร ห้าสี่สองพี่สองตัว
ไม่เป็นไรเว้ยผมจะพูดให้กำลังใจ
ครับ
เดี๋ยวตอนกับเดี๋ยวตอนกับพี่จิมก็กลับมาแล้ว ถ้าพี่จิมกลับมาแก๊งเราฟูฟูเลย
ลุงก็เอาคำพูดคนดูมาพูด
สัตว์
ใจเดียวพี่เดียว
พี่จิมเขาเติมสิบล้านอ่ะ
เฮ้ย
ของเราฟูฟูเลยพี่จิมอะของอย่างเยอะของในตู้อะ
เราไม่ต้องกลัวใครแล้วใช่ไหมลุง
พี่จิมเติมสิบล้านเลย
ถ้าพี่ตอนกลับมาถ้าพี่ตอนกลับมา
สั่งนี่เพิ่มให้กูอีก
กำลังใจแบบว่าดีขึ้นเยอะ
เห็นบ้านมีคนขายเลนแพท
ยังไงยังไงครับลุง
เอ้าก็พี่ตอนคือส่วนรวมไงส่วนรวมของแก๊ง
ส่วนรวมของจักรวาล
จัดไปครับ
คุย
ใช่
รวมของประเทศ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นไม่ไม่เป็นไร อีกแค่นิดเดียวเองอีกห้าวันเองเดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้ว
ได้ครับลุงได้ครับ
แต่แบบถ้าเกิดจบอยากได้ protect สักสามสิบวันอ่ะต้องลองขอน้าเขาไหม
ประเมินเองอะดิ
ขอ protect สักปีหนึ่งฮะ
เขาว่าแกไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราก็แหลมอีก
ใช่ protect ปีนึงกูว่าได้แค่อาทิตย์เดียวไอ้เหี้ย
ไม่จะคิดมาก
ใครไม่มี เอ ดี เลย มีอยู่สามอันนะเดี๋ยวแบ่งให้
ตอนเราคือคือนาเขาไอสภาเขาจะให้มาเป็นเงินหรือว่าไง
เดี๋ยวเขาเขาเตรียมของอยู่เขาเตรียมของมาให้เราอยู่สิบหกใบรอก่อน
ให้เป็นบูเลยเหรอ
ก็จะให้ของพร้อมขึ้นอ่ะเดี๋ยวโทรถามพี่เฉินอีกทีก่อนบอกว่าหลังเที่ยงคืนได้ไหมวะ
ไม่ต้อง
เตรียมตัวก่อน
มันคือชะตากรรมที่ไม่อาจเลี่ยง
บอกว่าบางคนยังไม่มีนี่
พี่พี่หลังนี่คือไม่น่าทันอ่ะประเทศจะรีแล้ว
ไอ้ตีตอนนี้เขาก็ไม่ทันอยู่ดีอ่ะ
พี่สาวสวัสดี
หน้าตีหลังเที่ยงคืนอ่ะ
เออถ้าเกิดตีตอนนี้อาจจะแค่ล้มก็ได้
ไม่แต่เหตุผลที่แบบว่า ผมเห็นด้วยกับสกอตนะที่แบบว่าให้ยอมโดนไปเถอะให้มันล้างอ่ะมันล้าง
คือมันต้องโดนอยู่แล้ว
ปิดทุกแผล
มันล้างอ่ะ
พี่เฉินครับฮัลโหลครับพี่พี่เฉินครับเอ่อผมขอหลังเที่ยงคืนได้ไหมครับผมขอทำเวลาทำบูแดงหน่อยผมไม่ผมไม่มีบูแดงกันนะครับ <coughs> เหรอครับพี่โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ได้ปะ
ว่า
ได้ได้ได้เขาบอกหลังเที่ยงคืนไม่มีปัญหา
ว่าเขาตีไปเขาอุ้มไม่ได้ตอนเนี้ย
ต้องแผนศูนย์สี่ว่ะดู
ไม่แต่หลังที่คือคือเราผมว่าเราน่าจะเออร้อยนะตอนนี้เขาน่าจะตีกันอีก
ใช่ใช่เออร้อยเออร้อยเออร้อยแน่
แน่ร้อยล้าน
แต่แต่แต่ถ้าเกิดเราอุ้มเขาได้แล้วเขาก็มีสิทธิ์เออร้อย
อย่างน้อยขอเหรียญติดไม้ติดมือหน่อยเว้ย
เออจริงจริง
อย่างน้อยขอติดไม้ติดมือหน่อย
สักเหรียญได้ป่ะสักเหรียญ
ใครได้ศพขึ้นรถเลยพี่
ยังไม่มีเลย
จะได้จะได้ไม่เสียค่าบูแดงฟรีเว้ยเหี้ย
ขอสักเหรียญได้ไหม
ขอสักเหรียญได้ปะล่ะไม่เอาผมอยากได้สักห้าเหรียญนะนี่อิ่มๆเลย
เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว
ครับ เอส ดีใครจะเป็นคนรับเหรียญ
อ่าใครอ่าปิ้ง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 
ครับ
ผมว่าต่อแถวเลยไหมพี่ต่อแถวเลย
ไม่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 เอาของไว้ที่ปิ้งแล้วเดี๋ยวเราไปกระจายกันเอง
หนึ่งสามเจ็ดครับ
รอบเดียวพอนะไอ้สัตว์
ไปนะครับ
เดี๋ยวก็เปลี่ยน
ต้องรีบเริ่มแล้วจะรีละ
เดี๋ยวทักพี่
ออกเลยฮะ
หนึ่งสามเจ็ดครับ
ตีตีกันกี่โมง
ก็เหรียญแพท
ตู้ประชาชนก็ตีได้นะ
นะครับ
ไม่คืนครับ
เออ
แพทแปดสิบเหรียญนะสิบหกใบ
ครับผม
เออเออตู้ประชาชนตีได้นะ
ตีได้
เตรียมของอะไรอ่ะไอ้สำลัก
อันนี้คือน้าให้ครับ ต่อเลยนะครับ
หนึ่งสามเจ็ดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหนึ่งสามเจ็ดเหรอ ขอเลขทีเมื่อกี้เสียงมันตี
หนึ่งสามเจ็ดค่ะ
ล้านหก
โอเคครับขอโทษ
พี่ใหญ่
ขอบคุณค่ะ
เสียงมันตี
เงินตีบูปิน
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่
ไปตีกันก่อน
ปะปะปะเจอกันเจอกันเจอกันเลเบลเลเบลเลเบลปะ
เลเวลไหน
เลเบลเก่าเลเวลเก่าเลเวลเก่า
ไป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 
ผมไปกับพี่สปา
ซุนมากูซุน
โอเคโอเค
จริง
มึงวะพี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลำน้องผมอย่าลำน้องผม ถึงถึงมันจะเลื้อน แต่มันก็เลื้อนอยู่ดี
ทำไมอ่ะทำไมจำไม่ได้อ่ะ
มีแต่ TikTok โดนโดนแทงอ่ะกูดูทรงแล้วไอ้เหี้ยไม่น่าไม่น่าจะมี TikTok แทงเขาหรอก
รู้จักรู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนนะ
รถพี่พี่เปาขึ้นพี่เดี๋ยวผมขับให้
สู้ๆนะคะ
ไม่สกอตแล้วกูอยากรู้ว่าเราเราตัวคนเราก็ไม่ครบใช่ไหมวันเนี้ยยี่ห้ายี่หกป่ะ
พี่ ไม่ไม่ไม่ครบครับพี่
แล้วแล้วแล้วเขาก็มีสี่สิบใช่ป่ะ
รออะไรอะพี่มีสี่สิบ
แล้วคือเขาตอนเนี้ยกูอยากรู้ว่าเขาตีสี่สิบต่อยี่หกใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
โอเคครับ แต่เขามีปืนทุกคนใช่ป่ะ
รออะไรอะพี่
โอเคครับถามไม่ใช่ครับ
พี่พี่เชื่อผมเออพี่เจ็บเพื่อจบเถอะพี่
กูไม่ได้ไม่อยากตีกูแค่ถามไม่เฉยกูถาม
รู้ ไม่ไม่แต่แต่
ถามเพื่อเรียน
แต่พี่เข้าใจในมุมผมใช่ป่ะถ้ามันไม่โดนครั้งเนี้ยครั้งหน้ามันก็โดนอยู่ดีถ้าผมให้พี่ขอครั้งนี้ครั้งหน้าพี่ก็ต้องขอให้ผมอยู่ดีอะ
กูเข้าใจ กูเข้าใจกูเข้าใจกูถึงไม่อยากพูดมากไงเดี๋ยวกูพูดมากไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวใจพี่เปาอีกนู่นนี่นั่นอีกมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนเรื่องได้ไงกูไม่อยากทำอย่างนั้น
พี่ใช่ผมไม่อยากให้พี่แบบ
ใช่
เอาจริงพี่มันถ้าผมใช้แบบผมใช้ความความแบบความโตของพี่ไปให้
ไม่ได้ไม่ได้
เขาเกรงใจอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
มันมันไม่ได้พี่มันไม่ได้จริงๆมันต้อง
เออ
ใช่พี่
คือคนดูก็บอกให้ให้พี่เปาพูดหน่อยพูดหน่อยกูก็บอกกูพูดไม่ได้ ก็ต้องปล่อย
ไม่พี่
เพราะมันเป็นหัวไง
มันต้องปล่อยมันต้องปล่อย
เออ
มันมันมันไม่ได้แล้ว มันไม่ได้แล้วพี่มันหลายรอบแล้วปะขึ้นมา เจ็บเพื่อจบพี่ล้างทุกแผลแค่นั้นแหละโดนโดนไป
ต้องไปเปลี่ยนสูตรไหม
เติมกาชาให้หมดแก๊งเลยสงสารแต่ว่ากูไม่เติมให้แก๊งเหรอวะไอ้เหี้ย
พี่พี่
แล้วแบบกูต้องเติมแล้วกูต้อง
ไม่ต้องเปลี่ยนสูตรก็ได้มันตัวนี้ก็ได้มึงไม่เห็นเขาเขาใส่นี่
บอกปะ ไอ้เหี้ย กูก็น้อยใจเป็นนะเว้ย
มึงอยากเปลี่ยนมึงก็เปลี่ยนเลย
ไม่ไม่เอาไม่เอา
ไอ้สัตว์แค่นี้ก็งอมพอแล้วมึงจะเอาอะไรอีกเนี่ยไม่ให้แก๊งไงสี่แสนห้าแสนอะต้องพูดตัวเลขไหมเนี่ย หรือว่ามีอะไรกูต้องบอกทุกอย่างเนี่ย ได้ได้ขอบคุณมากครับผมทุกคนผมไม่อ่านละจะไม่อ่านละอาจจะปิดแชทตอนเล่น
ไปตู้ใหม่ ตู้ใหม่
ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
ตู้ใหม่ก็ได้ตู้ใหม่ก็ได้
ห้าสี่สามสอง reset เอ่อตีหลังเที่ยงคืนนะเซตของใช่ไหมน้อง
ใช่ครับพี่ไปเซตของเซตทุกอย่างอะ
โอเค
ทำทุกอย่างพี่ให้พร้อม หลังเที่ยงคืน